เป็นเรท R แน่นอนและแบบน่าจะโหดมากอะทุกคนเหมือนกับ เดดพูลเลย ถ้าเห็นกับปูนี่ก็คือเป็นเรท X แล้วทุกคนก็คือเป็นหนังเรท X หนัง X อะ สวัสดีครับทุกคน คลิป reaction อีกหนึ่งคลิปครับตอนแรกผมทำ reaction ใช่ป่ะผมคิดว่ามันเยอะแล้วนะ คือผมตุนไว้อะ3เรื่องที่ผ่านมาแหละทุกคนนั่นแหละมันก็หมดแล้วแล้วทีเนี้ย อันนี้คือ วัน ต่อมาจากวันที่ ที่ผมทำ reaction อันล่าสุดไปนะคนวันต่อมาวันติดกันเลยนะแต่ว่า คลิปอาจจะลงช้าหน่อยเพราะว่ากว่าจะลงคลิปก่อนหน้านั้นหมดใช่ไหมอันคลิปนี้อาจจะมาช้าหน่อย ก็คือ ผมจะมา reaction ตัวอย่าง ของ Kraven the Hunter ทุกคนโอ้โหเป็นหนังของ ก็มาเวลแหละตัวละครของ Marvel Comics แหละทุกคนไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นตัวร้ายหรือตัวดีเพราะผมไม่ค่อยรู้จักตัวนี้เลยแทบจะไม่เห็นใน comic เลยอะทุกคน แทบจะไม่ได้ดูเลยอะเหมือนเป็นตัวร้ายของสไปเดอร์แมนใช่ปะถ้าผมเข้าใจผิดยังไงขออภัยด้วยนะทุกคน เนี่ยตอนนี้ตัวอย่างออกมา7 ชั่วโมงนะทุกคนปล่อยออกมา7 ชั่วโมงแต่ว่า ผมอาจจะลงคลิปนี้ช้านานมากตัวอย่างนี้อาจจะออกอยู่มาหลายวันแล้วก่อนคลิปที่ผม reaction จะได้ลงนะทุกคน อ่ะนอกเรื่องไปที่หนึ่งก็คือ Kraven the Hunter เนี่ย เหมือนเขาเป็น anti-hero หรือเปล่าเหมือนไม่ใช่ตัวร้ายแล้วก็ไม่ใช่ตัวดีหรือเขาเป็นตัวร้าย อารมณ์เหมือนกับเวนอมทุกคนอารมณ์แบบอย่างนั้นน่ะ เหมือนเวนอมเหมือนเดดพูล feel อย่างนั้นน่ะใช่ไหม นี่ Kraven the Hunter เป็นภาพยนตร์ของ โคลัมเบียทุกคนโคลัมเบียกับมาเวล ร่วมกันแล้วก็โซนี่ทำการตลาดให้ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นหนังของโซนี่นะมันน่าจะเป็น เจ้าของเดียวกันหรือว่า production เดียวกันกับสไปเดอร์แมนอ่ะทุกคนสไปเดอร์แมนอ่ะ The Amazing Spider-Man อะไรอย่างนั้นอ่ะ น่าจะใช่ของโซนี่ของโคลัมเบีย ก็ ผมมีไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เลยนะก็มีผ่านตามมาบ้างแต่ว่านานแล้วน่าจะปี2 ปีแล้วมั้ง กับข่าวนี้แล้วก็ เห็นว่าเลื่อนใช่ป่ะเห็นว่าเลื่อนฉายเลื่อนมา เป็นปีนี้สิ้นปีปีนี้ตอนแรกว่าจะเป็นปีที่แล้วใช่ป่ะที่ฉายหรือว่ายังไงเนี่ยผมก็งง <laughs> ดารานำเป็นคุณแอรอนเทเลอร์จอห์นสันนะทุกคนคนนี้ โอ้โหผมอาจจะเคยเห็นเขาแสดงในหลายเรื่องนะทุกคนแต่อาจจะ จำไม่ได้นี่ไงมี Fall Guy อ๋อ Fall Guy อ๋อเออคนนี้ใน Fall Guy จำได้แล้วแล้วก็ Kick-Ass แต่ว่า Kick-Ass ผมจำไม่ได้ว่าเขาเป็นตัวละครไหนแต่ว่า Fall Guy จำได้แล้วอยู่ใน Fall Guy ถ้าใครได้ดู Fall Guy หนังสนุกมากนะทุกคนแต่หนังอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าหนังสนุกมากผมชอบ Fall Guy มาก มาทุกคนครับ Kraven the Hunter ก็ประมาณนี้นะทุกคนเกริ่นมาต้นคลิปก็ประมาณนี้นะทุกคนผมว่าเราไป reaction กันเลยดีกว่าเพราะว่า มันไม่มีอะไรให้พูดเท่าไหร่เพราะว่าต้องไปดูก่อนค่อยถึงจะพูดอะไรได้นะ มาทุกคนวันนี้หูฟังผมกระโหลงโป้งนิดนึงนะครับเพราะว่า หูฟังประจำผมเอาไว้ในรถลืมเอาขึ้นห้องมา ผมบอกทำไมก็ไม่รู้ มา one two three ไป
My son, we are hunters, the greatest the world has ever known.
Охотник — это сказки.
เป็นนักล่าเออเหมือนเขาเป็นสัตว์ป่า
Сказки, сказки.
ใช่เหมือนเขาอยู่ในป่าทุกคนผมจำได้แล้วที่มาของตัวเนี้ย
Who's next?
หนังเรท R แน่นอน โหดขนาดนี้
Heard the noise of thunder.
Are you like your father? A gangster?
Who's next ใครรายต่อไป
A killer?
And I heard a voice, and behold, hell followed with him. There's a man going round taking names,
My son,
and he decides who to free
feel แบบ Deadpool อีกแล้ว
and who to
เลือดมาแบบ
they are 10 times stronger than you can imagine.
The hairs on your arm will stand up.
Tell me about this hunter.
Some are born and some are dying.
Once you're on his list, there's only one way off.
When the man comes around. When the man comes around. Whoever is unjust,
You think you have some kind of honor, some kind of code.
him be unjust still.
You're just another man
Whoever is righteous,
hunting for a trophy.
let him be righteous still.
Just like our father.
When the man comes around. When the man comes around.
Embrace who you really are, son.
โอเค
And you will become a legend.
When the man comes around.
อุ้ย
When the man comes around.
โอเคทุกคน ดูจบไปตะกี้คือ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยังไม่เข้าใจอะไรยังไม่เห็นอะไรมากซึ่งมันก็เห็นมากอีกแล้ว แต่ เหมือนคนที่พูด ลูกชายลูกชายพ่ออะไรอย่างเงี้ย มีอยู่สองสามครั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเสียงพ่อเขาหรือว่ายังไงเราต้องไปดูในหนังจริงๆอ่ะทุกคนตัวอย่างมาก็ ที่เห็นเลยชัดเลยคือเป็นเรท R แน่นอนและแบบน่าจะโหดมากอ่ะทุกคนเหมือนกับ เดดพูลเลย ถ้าเห็นกับปูนี่ก็คือเป็นเรท X แล้วทุกคนก็คือเป็นหนังเรท X หนัง X อ่ะ จริงๆคือมันโหดมาก น่าสนใจทุกคนกลิ่นอาย โทนภาพการถ่ายทำมุมกล้องก็เป็นสไตล์แบบโคลัมเบียที่เอาหนังมาเวลที่เรามาทำที่เราเห็นแทบทุกเรื่องเลย ของโคลัมเบียของโซนี่ก็จะ feel นั้นเลย ไม่ใช่เป็นแบบ ไม่ใช่ feel แบบ ธรรมชาติของ จักรวาลมาเวล ของ MCU เท่าไหร่ feel เหมือนกับที่ผมดูมาล่าสุดนะของโคลัมเบีย ที่เป็นหนังมาเวลเนี่ยก็คือ อ๋อ อ๋อเขาชื่ออะไรนะ มาดามเว็บ เออ มาดามเว็บ ผมไปดูมาก็คำวิจารณ์แล้วก็รายได้ไม่ดีนะทุกคนแต่หนังสำหรับผมนะ มันไม่ได้แย่ แต่มันไม่ได้ดี แต่มันไม่ได้แย่นะทุกคน แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันแย่ไง แต่สำหรับผมมันไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดี แล้วก็เอา ตรงนึงนะที่มันขัดตาด้วย อันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องไปพูดเรื่องหนังมาดามเว็บนะ เพราะว่าไปดูมาไม่ได้ทำคลิปรีวิวใช่ไหมขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือ ตรงนึงที่มันขัดตาผมก็คือเอาคุณซิดนีย์สวินนี่มาเป็นเด็กสาวม.ปลาย ซึ่งคุณสวินนี่เขาก็อายุประมาณนั้นอยู่แล้วแหละ เขาก็ไม่ได้แก่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่คือสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ไม่ spoil นะ ก็จะไปดูเองว่าเขาเป็นตัวละครอะไรยังไง แล้วก็หนังมันก็โอเคนะ ผมว่ามาดามเว็บก็โอเค มา กลับมาเข้าเรื่อง Kraven the Hunter ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เท่าที่เห็นก็คือ คุณคาเวนเนี่ยเหมือนเขาจะเป็น เหมือนแบบ จะพูดว่าเป็นสัตว์ป่าก็ไม่แน่ใจอะผมจำไม่ได้เหมือนผมไปเคยอ่านเรื่องของเขามาอยู่นะ เหมือนเขาจะเป็นคล้ายๆทาซานอะทุกคน feel นั้นเลย เป็นแบบใช่ไหมนะ ถ้าผิดขออภัยนะทุกคนเหมือนผมเข้าใจว่าเขาเป็นประมาณนั้นแหละเป็นมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าอะไรอย่างนั้นเหมือนทาซานเหมือนเมาคีอะไรอย่างนั้นอะแล้วก็ คล้ายๆแบล็คแพนเทอร์ทุกคน feel นั้นอะ ที่ผมเข้าใจนะ เหมือนเขาเป็นแบบนักล่า ชื่อก็บอกเลย The Hunter คือนักล่า น่าสนใจถ้าเทียบกับหนังมาเวลที่เราไม่มีดูแล้วในปีนี้ ถ้าเขาไม่เลื่อนอีกนะ ก็คือมีแค่ เดดพูลในปีนี้ปีเดียว ถ้ามีเรื่องนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นหนังมาเวลอีกสักเรื่องถึงจะเป็นคนละจักรวาลก็ตาม แต่น่าสนใจทุกคน น่าดู ผมว่ามันเป็นหนังที่น่าดูเลย ผมว่าโอเคเลยอะ มา ก็ประมาณนี้ทุกคนผมไม่รู้ว่าจะไปเล่าอะไรดีเพราะว่าผมไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะ มันเป็นสไตล์นะทุกคนนะ <laughs> ช่องอื่นคือเขาต้องมีข้อมูลต้องอะไรมาบอกนะ แต่ว่านี่เราคือเราดูไปด้วยกันแล้วก็ไม่รู้ไปด้วยกันทุกคนใช่ไหมเออแบบเหมือนคุณคุยกับเพื่อนอ่ะเหมือนคุณไม่ต้องไปแบบ ไปดู professional ทุกคนเหมือนคุย กับคนที่เขาแบบชอบเหมือนกัน แต่ ไม่ได้เป็น professional ไม่ได้ไปหา ข้อมูลไม่ได้อะไรมาเหมือนคนชอบเหมือนกัน แล้วก็มาดูด้วยกันเหมือนคุยกับเพื่อนทุกคน feel นี้ดีกว่า ผมว่าให้ผมหาข้อมูลผมก็หาได้นะ แต่ ถึงผมหามาผมก็พูดไม่เก่งอยู่ดีทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ชินกับหน้ากล้องกับสิ่งที่ทำเนี่ยเท่าไหร่ขอประสบการณ์ขอหาประสบการณ์อีกนิดทุกคนแล้วค่อย อนาคตหวังว่ามันจะไหลลื่นไปกว่านี้เรื่อยๆเนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ